สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมเนาะก็อยู่ช่อง sumet IT V2 นะครับก็ก่อนจะเข้าเนื้อหาขอเข้าบนนิดนึง ชีวิตลำบากมากคลิปเองเลยต้องทำคลิปไปแกรู้ป่ะไอคนที่แม่งเอาคลิปไปอ่ะแล้วแม่งรายงานจำไว้นะ ต้องมาทำช่องใหม่เนี่ยเห็นไหมโอเคต่อครับสเปคเลยแล้วกันนะครับเนาะ โอเคนั่นก็คือ Infinix Note 40 Pro Plus 5G นะครับผมก็จริงๆผมรู้มานานแล้วแหละนะแต่ผมไม่อยากบอกนั่นเอง ก็ตอนนี้นะครับผมเนาะให้หน้าจอก่อนเลยก็เหมือนเดิมผมอะ ให้หน้าจอเนาะความใหญ่มาที่ 6.78 นิ้วนะครับผมคือใหญ่เอาง่ายคือใหญ่นั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็ตอนนี้เนาะ ความละเอียดของหน้าจอนะครับเอาไอคูณไปเองกันแล้วกัน 2436 เนาะคูณที่ 1080 พิกเซลนะครับผม ถือว่าโคตรชัดเป็นหน้าจอ panel แบบ Super AMOLED นะครับทุกคนเนาะอัตรา refresh rate ที่ 120 Hz นะครับแล้วก็ปรับเองได้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนอัตรา Resting Rate นะครับอันนี้โอ้โหโคตรจัดเลยนะ อยู่ที่ 1,500 แล้วนะทุกคนนะโอ้โห จัดเลยบอกเลยว่าอัตราการสัมผัสโอ้โห ลื่นกว่าทิ่มบอกเลย และไม่มีแค่นี้นะคนเนาะและจะมีการหน้าจอกระพริบแสงได้เนาะ อยู่ที่ต่อวินาทีนะอยู่ที่ 2,160 เฮิรตซ์ โอ้โหแม่เจ้าสุดจริงๆที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยพี่เอาเสียงเอฟเฟกต์ไปเลยโอเคได้พี่ต่อเอฟเฟกต์แป๊บ โอเคต่อเรียบร้อยเห็นปะทุกคน ว้าว สุดจัดจริงๆนะครับผมของสเปคหน้าจอนะ แล้วก็ตัวนี้นะผมเนาะอัตราการสู้แสงแดดนะตัวนี้อยู่ที่1,300 nit คือ สว่างหูตาแตกอ่ะ ไม่อยากเอาคลิปนักคอมลงมาเท่าไหร่ละเพราะว่า กลัวโดนลิขสิทธิ์ครับตรงนี้ ช่วงเก่าโดนไปแล้ว โอเคต่อแล้วครับทุกคนเอาสเปคของทางด้านกล้องต่อเลยแล้วกันนะครับผมตัวเนี้ยกล้องหลังให้มาถึง3ตัวนะทุกคนเนาะ เลนส์หลักอยู่ที่108ล้านพิกเซลนะครับทุกคนเนาะความละเอียดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมโคตรชัดบอกเลย ส่วนตัวนี้นะครับผมเนาะรูรับแสงอยู่เพียงแค่ 1.75 เท่านั้นเองนะคือเดี๋ยวค่อยไปคุยกันตอนสรุปสเปคเนาะส่วน2ตัวที่เหลือนะครับผมก็คือเลนส์ macro แล้วก็เลนส์ depth นะครับผมเนาะตัว2ตัวเนี้ย2ล้านพิกเซลทั้งคู่เลยนะครับทุกคนเนาะ ส่วนกล้องหน้านั้นทุกคนตัวนี้ให้มาอยู่ที่32ล้านพิกเซลนะครับเนาะเราพูดสเปคก่อนนะเหมือนเดิมผมบอกไปแล้วแหละ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเนาะใช้หน่วยประมวลผลหรือว่า CPU นะครับผมเนาะก็ใช้ของ MediaTek Dimensity 7020 นะครับผมตัวนี้ 5G คือแรงๆเล่นเกมได้สบายๆเลย แล้วก็ ไม่หมดเป็นเท่านี้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมทุกคนเนาะตัวเนี้ยให้แบตเตอรี่มาเยอะพอตัวเลยนะ ให้มาอยู่ที่1 เอ้ย 4,000 1มาจากไหนอีกแล้ว โอ้เราเนาะโอเคเนาะตอนนี้แบตเตอรี่นะครับผมเนาะให้ความจุที่ 4,600 มิลลิแอมป์นะครับผมเนาะรองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 100 วัตต์นะ ชาร์จไร้สายอยู่ที่ 20 วัตต์นะครับก็ แรงเร็วสุดยอดนะจ๊ะ โอเคทุกคนวันนี้ก็แหวกแนวใหม่ไงเราทำช่องใหม่แล้วเราก็ต้องแหวกแนวถูกปะ ก็เข้าสู่ช่วงสเปคเหมือนเดิมเช่นเดิมเช่นเคยเนาะก็ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปของตัว Infinix นะผมก็เคยบอกไปทุกคลิปว่าเอ้ยผมเคยเป็นพนักงานของ Infinix ถูกปะ เหตุนี้แหละ จะบอกเลยว่าตัวนี้เขาจัดเต็มมาทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ จัดมาตั้งนานแล้วผมรู้มาตั้งนานแล้วด้วย แต่ว่าผมไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยเปิดตัววันไหนอะไรผมไม่ได้รู้ไงนั่นนะก็ ตอนเนี้ยก็เขาบอกว่าตอนที่คุยกับพี่เขาเนาะก็ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นตัว Infinix Zero 30ใช่แต่ตัวตอน นั้นคือตัวเปิดตัวตอนนั้นแล้วผมก็ออกจากทางแบรนด์ Infinix ใช่ ก็แต่บอกเขาทุกคนฟังก็แล้วกันนะว่า ตัวเนี้ยการ์ดจอมันดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ให้ไปเทียบกับแบรนด์อื่นนะในเรทราคานี้ก็คือการ์ดจอ CPU ต่างๆตัวนี้สุดทุกด้านเลยครับทุกคน เชื่อผมได้แน่นอนนะครับว่าสุดทุกด้านจริงๆนะใครสนใจก็ ซื้อได้เลยคือไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องอะไรไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเพราะหนึ่งเลยนะครับผมทาง Infinix นะครับค่ามันเขามีนโยบาย เนี่ยผมเป็นพนักงานเก่าผมรู้ดีเขามีนโยบายหากเสียหากซอฟต์แวร์อะไรอะไรไป ใดๆทั้งสิ้นเนี่ย ภายในเพียงแค่ 3-4 เดือนนะอย่าเกินนี้เมื่อกี้มันผมทำหมดไป ก็ 3-4 เดือนที่ผมบอกไปอะคือ นโยบายของแอน Infinix นะครับผมคือหากเสียเปลี่ยนเครื่องใหม่ทันทีแต่อย่าไปทำตกน้ำเน้นย้ำอย่าทำตกน้ำนะครับตกน้ำปุ๊บประกันหลุดนะ เน้นย้ำไว้เลย ต่อให้โหดประกันโหดขนาดไหนก็หลุดได้ เราก็ Infinix ตอนเนี้ยรับประกันจอแตก2ปีเลยนะจ๊ะทุกคนปีหนึ่งสามารถใช้ได้2ครั้งนะก็รวมเป็น4ครั้งแหละหากหมด ประกัน2ปีใช่ปะ ทางแบรนด์คือทั้งเขาแบรนด์เขาประกันหมดเลยทั้ง2ปีคือทุกสิ่งทุกอย่างในเครื่อง2ปี ถ้าหมดก็ค่าซื้อผ่านผมเน้นย้ำนะ ถ้าซื้อผ่านผมใน แอป TikTok ผมก็จะมีการประกันเพิ่มให้1ปี2ไม่มันแข่งเยอะเนาะ เพิ่มเป็น2ปี2ปี ก็คือแต่ซ่อมให้แต่ว่า คิดค่าอะไรนิดนึงเพราะว่าผมไม่ใช่แบบเที่ยวมีเงินเที่ยวไปแจกคนนู่นนู่นนี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เน้นย้ำไม่ใช่อย่างนั้น โอเค พอสเปคก็ต่ออะไรก็แล้วกันเนาะก็ตอนนี้นะครับผม ก็ผมแนะนำว่าอย่าไปทำตกน้ำต่อให้เขามีไอ้ IPS นู่นนั่นนี่กันอย่าไปตกน้ำ นี่เน้นย้ำไว้เลยนะส่วน CPU อ่ะแน่นอนตัวท็อปตัวนี้อ่ะนะMediaTek Dimensity 7020 ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าแรงแรงมาก ผม เคยจับเล่นอยู่นะ จับตัวไอ้ Zero 30เคยนะไม่ใช่ไม่เคย เคย แล้วก็ไปรู้ปะโหลด ROV ลงไปในเครื่อง ใช่โหลดลงไปโหลด ROV ลงไปในเครื่องเล่นแม่งตรงนั้นแหละ พักเที่ยงไง นั้นเวลากรรมไปแล้วทีนี้ <laughs> พักเที่ยงแล้วผมก็ รุ่นพี่ไม่อยู่ใช่ ผู้จัดการไม่อยู่รองผู้จัดการเอาแล้วผมนี่แหละ เล่นเองเลยแม่งจบ เล่นเลย โหลดมาเล่นเล่นเล่นเสือกเล่นเกมมาแล้วทุกคน40 นาทีเข้า ชีวิตนะก็ โดนบ่นไงไปโดนหักเงินกันไปก็อย่าไปทำตามแล้วกันใครที่มาดูคลิปที่ทำงาน กับแบรนด์มือถือก็อย่าแล้วกัน ก็ตอนนี้สุดยอดมากเลยนะครับผมก็ แรมเริ่มต้นตอนนี้เนาะอยู่ที่ให้แรม8นะเริ่มต้นคือแรม8ส่วนรอมเริ่มต้นนี่256เลยโหโหดมาก โคตรโหดส่วนทางด้านกล้องเนี่ยเคยตอนนั้นผมขายโทรศัพท์เนาะเป็นตัวรุ่นท็อป ไอตัว Zero 30อะที่ผมบอกไปอะ เขาเอาไปเล่นเขาซูมได้ถึง30เท่า นี่เรื่องจริง เขาซูมถึง30เท่าซูมแบบ เห็นเป็นอะไรไหมเห็นเป็นแม่นพิกเซลของโทรศัพท์เลยอะแม่ง แล้วแม่งมันชัดนะไม่ใช่ไม่ชัด คือกล้องเนี่ยเขาถ่ายอะไรถ่ายสบาย Infinix เขาเก่งมากทางด้านนี้เรื่องส่วนทางด้านเนี้ยเขาบอกว่าเขาอัปเดตในการอัดคลิป มาใหม่เพิ่มเติมมาด้วยแล้วก็เฮ้ย น่าสนใจแล้วนะเพราะตอนนี้ คิดดูนะครับทุกคนเนาะตอนนี้แบรนด์ประเทศจีนแบรนด์จีนมือถือของค่ายแบรนด์จีนเนี่ยตะครองโลกแล้วนะเรื่องจริงไหม ตอนนี้นอกเรื่องนิดนึง ทุกคนอาจจะทราบแล้วต้องบางส่วนอาจจะไม่ทราบแต่บอกให้ตรงๆก็แล้วกันก็ตอนนี้หัวเว่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในประเทศจีนแล้ว iPhone ตกไปอยู่อันดับ3อันดับ4แล้วมั้งตอนนี้ นะนี่เรื่องจริง คือตอนนี้เนี่ย กระแสหรือว่าเทคโนโลยีของจีนคือสูงมากนะตอนนี้ ผมบอกเลยเรื่องกล้องเรื่องอะไรนี้ ค่ายจีนพี่จีนเลยโคตรสุด ผมบอกเลย อันนี้ก็ ดีเยี่ยมสเปคเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่น ROV ลื่นไหล ผมมั่นใจ 1,000,000% ซื้อเถอะครับถ้าใครสนใจเนาะก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ TikTok ผมนะแล้วก็เข้าไป รับประกันเพิ่ม2 ปีนะจากทางผมเองเนาะ ท่าน TikTok ก็เรียกว่า VJ นะผมจากทาง VJ ทาง Creator เองนะครับ คือผมเอง ผมรับประกันไม่ต้องห่วงเพราะว่าหากไม่เชื่อใจไปดูช่องเก่า แต่เราก็เลื่อนดูที่คลิปทดสอบจอที่สปอนเซอร์เข้าอันนั้นแหละ ที่เปลี่ยนจอไอตัว Samsung J4 Plus ใช่ดูได้ นะ คือเยอะมากผมบอกเลยว่า ผมรับประกันได้เลยว่าผมทำได้ทุกอย่างนะลอกจอ เปลี่ยนจอเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวได้หมดไม่ต้องห่วงของศูนย์แน่นอนนะ นี่เราก็นอกเรื่องมาเยอะแล้วฮะ5 นาทีนอกเรื่องมาเนี่ย โอ้โห ก็ตัวนี้พูดต่อแล้วกันนะครับผมทางด้านกล้อง Macro เนี่ยคือ ซูมอะไรไว้ซูมใกล้ เลนส์ depth ก็ ซูมไว้ใกล้นู่นนั่นนี่ถูกปะล่ะทุกคน เสียดายไม่มีเลนส์ ultra wide อันนี้คืออย่างเดียวที่ ขัดหูขัดตาผมมากเลย เลนส์ ultra wide อ่ะปกติต้องมีถูกไหมทุกคนแต่อันนี้ไม่มีนะ ไม่มีเลนส์ ultra wide นะครับทุกคน เน้นย้ำนะครับสาวๆคนไหนนะเน้นย้ำไว้เลย ไม่มีเลนส์ ultra wide นะครับ ส่วนตัวนี้แน่นอนพอร์ต Type C มีอยู่แล้ว พอร์ต Type C แล้วก็ตอนนี้ กลับมาเรื่องกล้อง108ล้านพิกเซลมีการสั่นเป็น OIS EIS จับแล้วก็เป็นเวลาเราถ่ายภาพอ่ะสามารถล็อกภาพไปเป็นภาพนิ่งได้ อย่างเช่น เห็นเสือวิ่งมาปุ๊บ นั่นแหละ ถ่ายเสือตอนวิ่งนะ มี ส่วนกล้องหน้านี่นะสายเซลฟี่จัดได้เหมือนกันนะครับน้องๆสาวๆทุกคนจัดไปได้ VJ อะไรต่างๆก็จัดได้เลยนะครับว่าตอนนี้เหมาะสำหรับ VJ มากเลยนะ คนบอกว่าพี่ผมพี่ตรงนี้ พี่ไม่ใช่อะไรหรอ ช่วงนี้ไม่เคยจะมีเงินแม่งช่องหลักแม่งโดนแล้วโดนระงับการ สร้างรายได้ก็ เหมือนไม่มีอ่ะเอาจริงๆนะทุกคน ก็ ตอนนี้นะระบบเสียงก็แน่นอนยศจูนบาย กับทาง JBL อยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงเรื่องอะไร พอร์ต Type C เป็นแบบ3เป็นแบบ2 จุด เท่าไหร่วะ 2.4 รุ่นใหม่เอาง่ายคือรุ่นใหม่หมดเลย จบ นี่ 5G 4G 2G ต้องบอกไหมว่า 2G บอกก็แล้วกัน รับหมดนะตอนนี้เป็น อันเนี้ย Wi-Fi ที่รองรับก็เป็นสูงสุดนะ Wi-Fi 5เวอร์ชัน Bluetooth 5.3 GPS เวอร์ชันใหม่ล่าสุด 5.3 เหมือนกัน รองรับการสแกนแบบแตะอ๋อก็เขาเรียกว่า MSC ป่ะวะ นั่นแหละ โอ้จัดไปได้เลยถ้าใครสนใจนะ ตอนนี้มีส่วนลดอยู่ด้วยนะใน TikTok นะครับไปผ่านทางช่องผมเนาะโอเค งั้นคลิปนี้ขอจบ ลาไปเท่านี้นะครับผมทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอร้องเลยครับช่องต้องทำใหม่หมดเลยครับทุกคนนะขอร้อง ข้อมูลครบแล้ว นะ ช่วยเหลือหน่อยนะติดตามผมครับคนนะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการกดติดตามใครกดติดตามใหม่นะ ขอบคุณมากเลยครับ กว่าจะสร้างกลับไปอยู่ถึง 10,000 sub อะตอนนี้ไม่ต้องห่วงอะ100 sub ก่อนแล้วตอนนี้แม่งจะกินอะไรยังไม่รู้แล้วแกบแล้วครับตอนนี้ แม่งไอคนเวนไอไม่ใช่ไอ คนที่ดูดที่ผมไปลงอะโอ้โห นะ แต่ตอนก่อนไปนี่ตอนแรกอะผมคิดว่าลิขสิทธิ์ มันติดลิขสิทธิ์เสียงนู่นนั่นหรือเปล่าวะผมก็ไล่ดูคือคลิปย่อยอะคลิปสั้นอะ ผมก็ไล่ดูเหมือนกันนะเอ๊ะ ไอพี่คนนี้ที่ผมคุยกันแล้วเอ๊ะทำไมเขาให้ลงนี่วะเขาให้ช่วยโปรโมท ผมก็ลงไป แล้วสุด ที่ลงเราก็เพิ่งลบน่าจะลบไปนะเพิ่งลบแล้วแหละ ไอตัว ไม่รู้ว่ายังวะยังไม่ได้ลบ ตัว Xiaomi 12 Ultra Limited Edition ทางแบรนด์ส่งมาเอง อย่ามาเถียงผมนะครับ มันโดนใช่ เปล่าวะไม่รู้อ่ะนั่นไม่ได้โดนลิขสิทธิ์ไม่ขึ้นเพราะผมบอกเขา งงไหมงงผมก็งงมัน ใครสนใจจัดได้เลยนะครับทุกคนเนาะก็โอเคบ๊ายบายครับทุกคนเนาะฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับผมเนาะ นี่เป็นช่องใหม่นั้นขอร้องแล้วครับ กราบงามๆเลยครับ บ๊ายบายครับทุกคนนะเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะ ถ้าอยากให้ถ้าชอบผมมาขึ้นเห็นหน้าแบบเนี้ย ทำใหม่เรื่อยๆเลย วันนี้ไม่พร้อมเท่าไหร่วันนี้ไม่ หน้าบ้าน พอดียายนอนหน้าบ้านเนาะก็ไว้ที่หน้าบ้านห้องรับแขก ไม่หน้าบ้านเดี๋ยวก็มีคนแม่ง เดี๋ยวมีคนมาด่าอีกเนี่ยไล่คนแก่ไปนอนหน้าบ้านนะพี่โอเค
แบบ ไล่คนแก่ไปนอนหน้าบ้านเหรอพี่ทำอย่างนี้ได้นะพี่บาป เออแน่นอนแม่งมา
ผมมั่นใจแต่ว่าเนี่ยอยู่ห้องรับแขกนี่เรื่องจริง ยายนอนห้องรับแขกที่เห็นโผล่ๆมันคือไม้นะ อุปกรณ์เนี่ยล่ะครบครันไหม ไม่เลยชีวิต โอเคครับทุกคนเนาะฝากกดติดตามเถอะนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับเหมือนเดิมเลยหากผมพูดผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวจ้าไปกดติดตามด้วยนะ คลิปนี้ลงใน TikTok ด้วยทาง TikTok นะครับใครที่ดู TikTok ก็ มาติดตามช่องใหม่ผมด้วยนะครับในเนี้ยในแอปแดงฮะบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่อยู่ในช่อง sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับผมก็ โอเค